ผมชอบนอนแบบนี้ครับปกติ
อ๋อ
ขอโทษนะครับ
บนเตียงนอนเลย
ใช่ครับผมผมว่าแล้วผมหาที่ว่างนอนได้นะ
เออ
อะไรวะเนี่ย
เฮลิคอปเตอร์เลย
<laughs> โดนจิ๊บตูด
จิ้มจืดจิ้มจืด ไม่ให้
เอ้ยอย่าเคลียร์ตูดผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเพิ่งยังไม่ขี้ครับ
น่าเกลียดจัด ไม่
อย่าเคลียร์ได้ไหม
ไอ้เหี้ย
นะเฮ้ยอย่าลึกได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โบ
ไอ้เหี้ยผู้หญิงขำอย่างเดียวเลยไม่ร้องเลยผู้หญิง
ใครใครพานิ้ว
เราเราไม่เราเราจริง
โบนอนไม่หลับเหรอ
นิ้วเคลียร์เขาเอานิ้ว
ล้างนิ้วล้างนิ้ว
โบ
ล้างนิ้วชี้ด้วยนะครับ
ไม่ เขาเขาเอานิ้วเขี่ยไม่เอานิ้ว
เฮ้ยขี้ผมจะออกแล้วครับไม่ไหวแล้ว
ไอพี่ดูรูปทวิต
โบนอนไม่หลับเหรอโบ
โอ้โหสายตูดอะไร
อะไร
ตีตูดตีตูด
ขี้ผมจะออกแล้วครับ
อืม
ฟังฟังเสียงขี้ผมไหม
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็
หลามช่วยด้วยด้วย เพื่อนเราเนี่ย
เฮ้ย
เว้ยหมดลมเลยเฮีย
เหี้ยมีตดได้ไอ้เหี้ย
ก็มาจิ้มตูดนะ
ออกดิเกะกะ
ช่วยอะไรอ่ะช่วยอะไรให้ช่วยอะไร
ชื่ออะไร
ตดได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะมาจับตูดเฉยเลย
โอ้โห
แต่เขามา
มีตดได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ของให้จับปีเลย
จิ้มตูดอะ
จิ้มเลย
จิ้มตูดผมอะ
เฮีย
จิ้มไประวังเขาตดนะครับ
ไอ้เหี้ยขี้ติดมือสาดจะไปล้างก่อน
โอ้โหจะล้างด่วน
อะไรวะเนี่ย
มันอาจมันอาจจะเหม็นนะดูทรงอะ
จิ้มตูด
จิ้มตูดไอ้สัตว์เลย
ไอ้เหี้ย
ก้อนเขียวๆเลยนะ
โอ้ดูเขียว
เหม็นอะไรอ่ะเหม็นอะไร
เหม็นมาก
อื้อหือกินแรงนะเนี่ย
เฮ้ยเราจะดีแล้วเว้ย
พอดีผม
เดี๋ยวจะรีแล้วร้องหน่อยร้องหน่อยเร็วแบบโปรโมชั่นอะไรประมาณเนี้ย
โอ้
โปรโมชั่นก่อนออกอ่ะเร็ว
โอ้